เจอแล้วจ้านางงามของวันนี้ มายืนสวยๆอยู่ตรงนี้ โอ้ย ดูสิ แน่นปึกอยู่เลย ปะเก็บเลยไหม อ้าวขอเก็บเลยนะ ดอกแรกของวันนี้จ้า โอ้ยสวยๆนี่ ผึ้งหวานสวยๆนะคะ ดูงาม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  ขาเขาเป็น อันนี้จะเป็นตะข่ายนะคะอันเนี้ย สวยงามจ้ะ ขาอ้วนๆนะคะ ดู <laughs> ตะมุตะมิ เห็ดผึ้งสวยๆจ้า <laughs> สวยงามขาเขาจะเป็นตะข่ายนะคะทุกคนดูเนี่ย ตะมุตะมิเนาะ งามจ้ะงามโชคดีโชคดีเจอเขาละวันนี้ ตัดขาเขาทิ้งไว้นี่เลยเนาะ จะได้เป็นเชื้อนะคะ ขายังแน่นๆอ้วนๆอยู่เลยทุกคน สวยสวย ไปต่อนะคะ ให้